สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สาวอุดรพามาย่าง park เด้อค่ะพี่น้อง ดอกไม้งามคักบ่ มื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้อง ดอกไม้อีหยังมางามคักแท้ มาพี่น้องไปเที่ยวไปย่างเล่นนำกัน โอ้มื้อนี้คนมาย่างหลายพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มันเป็น เสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีคักแต่ว่าลมจักหน่อยค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่หนาวค่ะ แต่มันลม พามาย่างเที่ยวพี่น้อง เมื่อวานนี้สาวอุดรพาไปย่าง หม้อง shopping center เนาะค่ะ มื้อนี้พามาย่าง park ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาเดินด้วยกัน เบิ่งเจ้ามานั่งเฮ็ดปิกนิกกัน หน้านี้มันนั่น เป็นหน้า summer เนาะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังลมหนาว หนาวจักหน่อยอยู่ค่ะพี่น้อง ดอกไม้งามคัก พามาย่าง park ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีคักค่ะ Today the weather very nice. Hello everybody. Hello everyone in the world. <laughs> Say hello. <laughs> Today is nice day. Lovely day today. เป็นจั่งใดพี่น้อง สาวอุดรพามาย่างเลาะเบิ่ง park มื้อนี้
We've got a terrace. I feel I really won't hug people, but I just kind of.
สวนดอกไม้งามคักพี่น้อง โอเคเด้อโอเคเด้อค่ะพี่น้องคันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สาวอุดรได้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์สาวอุดรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ